สวัสดีครับผมวีซ่า J1 not approved ครับ โอเคนะครับผมจากต้นคลิปนะครับผมได้ไปสัมภาษณ์วีซ่ามานะครับผมแล้วก็ตามชื่อคลิปและตามต้นคลิปนะครับผมวีซ่า J1 ของผม not approved นะครับผมแล้วก็เราจะมาเล่าให้ฟังนะครับผมว่าผมทำยังไงนะผมแล้วก็ทำไมผม not approved นะครับผมณตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันถึง not approved นะครับผมเพราะว่า ผมก็ตอบคำถามได้ทุกคำถามและเจ้าที่กงสุลนะครับผมก็เขาเรียกว่าไงอ่ะมี การตอบโต้ด้วยสีหน้าท่าทางหรือว่าคำพูดเนี่ยค่อนข้างที่จะ เราผ่านแน่ๆแล้วนะครับผมยิ้มในใจเลยตอนนั้นผ่านแน่ๆแล้วนะครับผมเขาก็แต่สุดท้ายก็ not approve นะครับผมก็ไม่รู้สาเหตุเป็นเพราะอะไรนะครับผมเดี๋ยววันนี้เรามาเล่าให้ฟังนะครับผมโดยผมเนี่ยสัมภาษณ์วันที่ 22 นะครับผมสัมภาษณ์วันที่ 22 กุมภาพันธ์นะครับผมตามที่ใครหลายๆคนได้ ติดตามในซีรีส์นี้มานะครับผมสัมภาษณ์วันที่ 22 กุมภาพันธ์นะครับผมเวลา 8:45 นะครับผมก็เริ่มต่อแถวคือของผมไปใน เอเจนซี่ ACADEX นะครับผมซึ่งเขาก็ไม่ได้ผิดนะที่ผมทำให้ผ่านไม่ใช่ความผิดเขานะครับผมอาจจะเป็นความผิดที่ตัวเราหรือว่าอะไรก็ตามแต่นะครับผมซึ่งผมบอกก่อนนะว่าพี่ๆ ACADEX แล้วก็เอเจนซี่ ACADEX ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องที่ทำให้ผมไม่ผ่านวีซ่านะครับอันนี้บอกไว้ก่อนนะครับแล้วก็ผมมีคิวสัมภาษณ์ตอน 8:45 ใช่ไหมแล้วก็เริ่มตั้งแถวเพราะว่าพี่เขาเนี่ย ไม่ได้นัดที่หน้าสถานทูตนะครับผมเขานัดที่ตึกข้างๆสถานทูตนะครับผมซึ่งเป็นตึก GPF มั้งนะถ้าจำไม่ผิด GPF วิทยุทาวเวอร์นะครับผมก็ผมก็ไปเช็คชื่อนู่นนี่นั่นใช่ไหมแล้วก็เขาก็จะเริ่มให้ตั้งแถวหน้าตึกนะครับผมในเวลา 8 โมงตรงนะครับผมช่วงเวลานั้นนะครับผม 8 โมงตรงก็จะมีหลายคิวนะ 8 โมงตรง 8 โมง 15 8 โมงครึ่ง 8 โมง 15 นะครับผมก็จะเริ่มตั้งแถวกันนะครับผมแล้วเขาก็จะเช็คชื่ออีกรอบนึงนะครับแล้วก็จะพาเดินไปที่ตึกสถานทูตนะครับผมเพื่อที่จะเริ่มในการกระบวนการในการสัมภาษณ์นะครับผมพอไปถึงปุ๊บก็จะมีการต่อแถวนะครับแล้วก็จะมีการตรวจพาสปอร์ตแล้วก็ มีการตรวจพาสปอร์ตอย่างเดียวนะครับหน้าตึกนะครับผมจะมีการตรวจพาสปอร์ตอย่างเดียวแล้วก็จะติด tag ข้างหลังนะครับผมเพื่อที่เราจะได้ติดตามว่าพาสปอร์ตเมื่อเราผ่านแล้วเนี่ยพาสปอร์ตถึงไหนแล้วนะครับผมเสร็จหรือยังเราจะได้ไปรับถูกนะครับผม พอได้เสร็จปุ๊บ ก็จะเดินเข้าไปในตึกซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งบอกว่าให้เราปิดเครื่องนะเราปิดโทรศัพท์นะครับผมปิดอุปกรณ์สื่อสารทุกชนิดนะครับผมก็ปิดเครื่องไปแต่ก่อนที่จะปิด ทุกคนต้องถ่ายรูป tag ที่เขาเพิ่งติดให้ข้างหลังนะครับผมเพื่อที่จะได้จำได้นะครับผมว่า tag เลขอะไรนะครับผมเพราะว่ามันติดอยู่หลังพาสปอร์ตนะครับผมเมื่อเราสัมภาษณ์วีซ่าผ่านเราจะไม่ได้พาสปอร์ตคืนนะครับผมเราก็จะได้รู้เลขนั้นด้วยนะครับผมเพราะว่าเราถ่ายไปก่อนแล้วนะครับ หลังจากที่เราปิดเครื่องแล้วนะผมเราเข้าไปในตัวตึกนะครับผมแล้วก็ เอาของใส่ไว้ในตะกร้านะครับผมทุกอย่างนะครับผมเกี่ยวกับเอกสารพาสปอร์ตโทรศัพท์มือถือเครื่องอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ แล้วก็บัตรประชาชนนะครับผมแล้วก็จากนั้นก็จะได้สายรัดข้อมือมานะครับผมเป็นสายรัดข้อมือที่เมื่อเสร็จสิ้นลงมาแล้วออกมาจากสถานทูตแล้วเราจะได้รับของคืนนะครับ โดยทุกอย่างปุ๊บเขาเข้าเครื่องสแกนไปนะครับผมแล้วผมก็เดินออกมาปั๊บเราจะได้คืนมาแค่เอกสารกับพาสปอร์ตนะครับผมอุปกรณ์สื่อสารทุกชนิดนะครับผมหรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิดจะอยู่ที่เจ้าหน้าที่นะครับผมเราไม่ได้สามารถเอาเข้าไปได้นะครับ แล้วก็เราก็เอกสารตรงนั้นเข้าไปต่อคิวอีกทีหนึ่งนะครับผมเพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่อีกคนหนึ่งตรวจสอบเอกสารนะครับผมซึ่งแถวนี้ก็จะค่อนข้างยาวนะครับ แล้วก็พอไปถึงปุ๊บ เจ้าหน้าที่ก็จะตรวจเอกสารพาสปอร์ตรูปภาพนะครับผมแล้วก็DS2019กับ SEVIS มั้งถ้าจะไม่ผิดนะอันนี้ผมจำไม่ได้แล้วนะครับผมก็เขาก็ให้ใบสิทธิ์ในการทำงานที่นู่นมาด้วยนะครับผมก็จะได้ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วปุ๊บเมื่อผ่านด่านนี้ไป <coughs> เราก็จะเข้ามาในตัวตึกแล้ว เข้ามาในตัวตึกเราก็จะต่อแถวอีกนะครับผมต่อแถวค่อนข้างที่จะยาวแถวนี้นะครับ แล้วก็จะเข้าไปที่จุดแรกนะครับผมเมื่อต่อแถวเสร็จแล้วเราก็จะเข้าไปที่จุดแรกเพื่อที่จะตรวจพาสปอร์ตอีกครั้งหนึ่งกับพี่เจ้าหน้าที่นะครับ ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่คนไทยนะครับผมเขาของผมได้คำถามแค่ว่าเออเรียนอยู่ปีไหนนะครับผมก็บอกว่าเออเรียนอยู่ปี4ครับแต่ว่าช่องอื่นก็ไม่ใช่คนนี้นะครับผมก็จะเป็นเจ้าหน้าที่อีกหลาย ๆ คนนะผมก็แต่ละคนก็คำถามมากน้อยแล้วแต่นะครับผมบางคนอาจจะตึงถามเยอะอะไรก็แล้วแต่นะครับผมได้แค่คำถามเดียวณจุดๆนี้นะครับผมแล้วก็สแกนนิ้วนะครับ 10 print นะครับผมก็4 4 2นะครับผม4 4 แล้วก็ 2 นิ้วโป้งนะครับแล้วก็พอเสร็จตรงนี้ปุ๊บเราก็จะไปต่อแถวอีกอันหนึ่งนะครับเพื่อที่จะตรวจพาสปอร์ตอีกครั้งหนึ่งกับที่เจ้าหน้าที่ชาวต่างชาตินะครับผมก็เข้าไปแล้วก็ตรงนี้ไม่ได้มีการสนทนาอะไรนะครับผมแค่เข้าไปแล้วก็บอกว่า morning แค่นั้นเลยนะครับผมแล้วเขาก็ตรวจเอกสารนะครับผมซึ่งเอกสารเนี่ยมันจะเป็นพาสปอร์ตแล้วก็เสียบกับเอกสารตัวเอกสารในส่วนของ DS แล้วก็ในส่วนของSEVIS มั้งนะครับแล้วก็มีรูปด้วยนะครับผมก็จะสอดเข้าไปอย่างนี้นะครับ แล้วเขาก็ตรวจปุ๊บ เขายิ้มให้นะครับผมแต่เขาค่อนข้างที่จะหน้าตึงนะครับจาก คนก่อนหน้าผมนะครับผมแล้วก็พอผมไปปุ๊บผมบอก morning แล้วเขาก็ยิ้มแย้มให้นะครับผมอันนี้ก็รู้สึกเออเขาก็ nice ดีนะโอเคพอตรวจเสร็จปุ๊บก็จะมีให้ยืนยัน สแกนนิ้วอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าเป็นแค่4นิ้ว4นิ้วข้างเดียวนะครับเสร็จจากตรงนี้ปุ๊บก็จะ ไปต่อแถวสัมภาษณ์แล้วนะครับผมก็จะมีวันที่ผมไปสัมภาษณ์มีทั้งหมด4คน 1 2 3ใช่มีทั้งหมด4คนนะครับผมก็ผมได้สัมภาษณ์กับเจ้าหน้าที่ผู้ชายผมหยิกๆฟูๆหน่อยนะครับผมก็ช่องซ้ายสุดนะครับณวันที่22นะครับผมก็เข้าไปปุ๊บผมก็ morning เขาก็ยกมือไหว้นะครับผมแล้วก็เขาก็ถามจริงๆเขาถามว่า บริษัทไอ ร้านที่ผมไปทำอ่ะมันทำเกี่ยวกับอะไรนะครับผมแต่ผมฟังไม่ค่อยชัดนะครับผมคิดว่าเขาถามว่าเออเราไปทำที่ไหนนะครับผมซึ่งไอ้ลำโพงอ่ะมันจะอยู่บนหัวเรานะครับผมแล้วก็มันค่อนข้างจะเบามากนะครับแล้วก็จะได้ยินไม่ค่อยชัดนะครับผมอันนี้ผมแนะนำว่าเออถ้าเราไม่ได้ยินไม่ค่อยชัดถามเขาอีกรอบหนึ่งนะครับผมซึ่งผมก็ตอบไปว่าเออ Chisholm Restaurant Pigeon Forge Tennessee นะครับผมเพราะว่าผมคิดว่าเขาถามว่าเราไปทำงานที่ไหนนะครับผมฟังไม่เคลียร์เองแหละนะครับแล้วเขาก็ไม่ใช่ไม่ใช่ ร้านเนี้ยทำเกี่ยวกับอะไรนะครับผมก็บอกว่าอ๋อเบอร์เกอร์ทำเกี่ยวกับเบอร์เกอร์นะครับผมแล้วผมก็บอกเออผมขอโทษนะ sorry มันแบบเออมันไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่นะครับผมฟังไม่ค่อยได้ยินนะครับผมแล้วเขาก็บอกว่าเออ it's okay it's not problem don't worry ใจเย็นๆนะเขาพูดภาษาไทยนะใจเย็นๆนะครับผมซึ่งผมก็ไปดูreview หลายๆคนนะครับเขาก็พูดภาษาไทยกันค่อนข้างเยอะนะสถานทูตนะครับเขาก็บอกว่าใจเย็นๆนะผมก็อ๋อโอเคโอเคโอเค หลังจากนั้นเขาก็ถามผมว่าเรียนที่ไหน แล้วก็ หลังจบทำอะไรเรียนอยู่ปี 4เหรออะไรอย่างนี้นะครับผมก็ตอบไปตึ๊ดๆซึ่งผมก็ตอบตามความจริงทุกอย่างนะครับผมก็ตอบว่าเออผมเรียนที่นี่คณะนี้คณะนี้หลังจบมาผมจะทำอะไรผมต้องมาเรียนต่อนะผมต้องทำนู่นทำนี่แล้วก็เรียนอยู่ปี 4ใช่ไหมผมบอกว่าใช่ผมเรียนอยู่ปี 4แต่ว่ายังไม่จบเพราะว่าผมเหลืออีกปีหนึ่งที่ต้องเรียนนะครับผมก็ตอบไปอย่างนี้ปุ๊บ เสร็จแล้วเขาก็บอกว่า just a moment นะครับผมแล้วเขาก็ไปพิมพ์พิมพ์พิมพ์แล้วก็เหมือนกับคุยกับใครสักคนหนึ่งนะครับเขาพิมพ์พิมพ์พิมพ์เสร็จปุ๊บเขาก็หันมาแล้วเขาก็ยื่นใบสิทธิ์ให้ไอใบสีขาวอะที่ทุกคนแบบยิ้มโอ้โหสุดยอดเลยผ่านแล้วนะครับผมเขาก็หยิบขึ้นมาปุ๊บ you read this แล้วผมก็บอกว่า yes sure I read already แล้วเขาวางแล้วเขาบอกว่า just a moment แล้วเขาพิมพ์ต่อตึ๊ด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 แล้วเขาหยิบอีกใบหนึ่งมาปุ๊บแล้วก็แนบกับพาสปอร์ตแล้วก็คืน What
What? What the fuck?
คือเปอร์เซ็นต์ที่ถ้าเกิดเขาหยิบใบ สิทธิขึ้นมา แทบจะ100%เลยผมให้100%เลย คือผ่าน แต่ทำไมของผมมันไม่ผ่านวะ What นะครับ ณตอนนี้เนี่ยผ่านมา1วันแล้วนะครับผมว่า เอียงวะ นะครับผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ใน สาเหตุที่ผมไม่ผ่านคืออะไรนะครับผมผมก็ really แล้วเขาก็แบบเขาพูดอะไรสักอย่างนี่แหละแต่ตอนนั้นคือผมฟังไม่รู้เรื่องแล้วนะครับผมก็ ช่างแม่งแล้วผมก็ไม่เป็นไรหรอกแล้วก็กลับเดินกลับมาแล้วก็แล้วก็เรียบร้อยแล้วก็กลับบ้านมาหาพี่เอเจนซี่กลับบ้านนะครับผมก็ไม่ได้กลับบ้านไปเรียนต่อนะครับ ความรู้สึกหลังจากที่รู้ว่าสัมไม่ผ่านคือมันก็นอยแหละนะครับผมเพราะว่าเราก็เขาเรียกว่าไง process การทำงานเนี่ย process การทำเอกสารต่างๆเนี่ยแล้วก็การสัมภาษณ์กับนายจ้างอะไรก็ตามแต่นะต่างๆที่เราได้ทำมาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเป็นระยะเวลาที่ยาวมากๆนะครับผมแล้วก็นานมากๆตั้งแต่ผม จบฝึกงานปีที่แล้วนะครับผมก็ตั้งแต่กันยาปีที่แล้วจนถึงกุมภาปีนี้นะครับกันยา9 8เอ้ย9 10 11 12 1 6 เดือนครึ่งปีนะครับผมที่เราทำในส่วนของตรงนี้มานะครับผมแล้วก็ไม่ผ่านก็รู้สึกหน่อยแต่ว่ามันมีความอีกความรู้สึกหนึ่งที่มากกว่านั้นก็คือความรู้สึกที่เสียเงินนิดหน่อยแบบเสียดายเงินนิดหน่อยนะครับผมว่า เอเจนซี่ ACADEX นะผมก็มี refund ให้นะครับผมแต่ก็มันก็ไม่ได้เต็ม 100% นะครับผมอันนี้ผมก็เข้าใจในส่วนนั้นนะครับทุกคนต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า ไป Work and Travel ไม่ว่าจะเป็นเอเจนซี่ไหนนะครับผมมันไม่มีเอเจนซี่ไหนสามารถรับรองได้ว่าคุณจะได้ไป 100% นะครับผมคนที่รับรองได้ว่าคุณจะได้ไปคือสถานทูต america นะครับผมก็ต้องเข้าใจก่อนนะครับผมว่า Work and Travel เป็นโครงการแลกเปลี่ยน เพื่อไปหาประสบการณ์นะครับผม แล้วก็เอเจนซี่เป็นแค่ตัวกลางเฉยๆนะครับผมคนที่สามารถให้เราผ่านไปได้หรือไปไม่ได้คือกงสุลนะครับคือเจ้าหน้าที่สถานทูตนะครับอันนี้ต้องเข้าใจกันก่อนนะครับผมแล้วก็ ในส่วนของเงินนะครับผมเราจะได้คืนหรือไม่ได้คืนก็แล้วแต่เอเจนซี่นะครับผมอันนี้ก็พูดให้เข้าใจเคลียร์ชัดๆนะครับผมแล้วก็ของ ACADEX ก็จะมี refund อยู่บ้างนะครับผมแต่ไม่ได้เต็ม 100% นะครับอันนี้ก็เข้าใจกันก่อนนะครับผมก่อนที่จะทำการสมัครไปนะครับผมแล้วก็ถามว่าเราเตรียมตัวน้อยไปเหรอก็ ผมเตรียมตัวไม่ได้แบบ ตลอดทั้งวันนะครับผมบอกอย่างนี้ก่อนเพราะผมก็มีเรียนแล้วก็ช่วงอาทิตย์ที่ผมสัมภาษณ์เนี่ย โปรเจกต์3ตัว present 3ตัว ผมก็เลยอาจจะไม่ได้ให้ใจในส่วนตรงนี้ น้อยไปอาจจะไม่ได้ให้ใจมากมากเท่าที่ควรหรือเปล่านะครับผมอันนี้ก็เป็นการตั้งคำถามกับตัวเองนะครับผมว่า เราไม่ให้ใจในส่วนตรงนี้หรือเปล่านะครับผมอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมซึ่งผมก็ซ้อมทุกวันนะครับผมก่อนที่ผมจะนอนทำโปรเจกต์อะไรเสร็จปุ๊บก่อนที่ผมจะนอนผมก็จะมาบอกว่ามาดูคำถามนะครับผมที่พี่เขา list มาให้ว่าเราอาจจะเจอคำถามอะไรบ้างผมก็ พูดนะผมก็แบบซ้อมทุกวันซ้อมทุกคืนนะครับก่อนที่เราจะไปสัมภาษณ์วีซ่าแต่สุดท้ายผลออกมาก็ not approved นะครับผมก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็มันผ่านมาแล้วนะครับผมก็ยังมีโปรเจกต์มากมายที่จะตั้งใจที่จะทำนะครับผมโดยสุดท้ายแล้วเนี่ยสรุปก็ นั่นแหละครับก็ไม่ผ่านนะครับผมเพราะว่าเหตุใดไม่รู้เหมือนกันนะครับผม ไม่ <sighs> เป็นไรนะครับผมก็ ในส่วนนั้นก็ผ่านมาแล้วเราอยู่กับปัจจุบันดีกว่านะครับผมก็ปัจจุบันนะครับผมวันนี้มี present project ช่างมันนะครับผมไม่เกี่ยวอะไรกับซีรีส์นี้นะครับผมก็โอเคนะครับผมก็ซีรีส์นี้นะครับผม Work and Travel 2024 ก็อาจจะตัดจบลงณตรงนี้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่ปีหน้านะครับผมปีหน้าน่าจะไปอีกสักรอบนึงนะครับผมเพราะว่าเรียนจบพอดีนะครับคุยกับคุณพ่อคุณแม่แล้วนะครับคุณพ่อคุณแม่ก็อยากให้ไปโปรแกรมนี้จริงๆนะครับผมก็อยากไปแหละนะครับผมแต่ว่าช่วงที่แบบสัมภาษณ์วีซ่ามันมีอะไรในหัวเยอะแยะมากมายมันอาจจะเป็นคำแก้ตัวของเราก็ได้นะครับผมแล้วแต่คนจะคิดนะครับผมก็แล้วแต่นะครับ <coughs> โอเคคลิปนี้ก็มาเล่าประสบการณ์ที่เราสัมภาษณ์วีซ่าไม่ผ่านกันนะครับผมก็อะไรก็ตามแต่มันเกิดขึ้นได้เสมอกับการไป Work and Travel ไม่ว่าจะเป็นสัมภาษณ์นายจ้างผ่านหรือไม่ผ่าน เอกสารผ่านหรือไม่ผ่านสัมภาษณ์วีซ่าผ่านหรือไม่ผ่านจองตั๋วเครื่องบินทันหรือไม่ทันนะครับผมก็มีอะไรก็ นั่นแหละมีหลายอย่างที่ควบคุมไม่ได้นะครับผมแล้วก็สำหรับคนที่ได้ไปนะครับผมยินดีด้วยนะครับแล้วก็ ก่อนที่ผมจะไปผมอยากบอกนิดนึงนะครับผมว่าปีนี้นะครับผมคนที่ยังไม่ได้สัมภาษณ์วีซ่านะครับผมไม่ว่าจะเป็นสปริงหรือซัมเมอร์เองนะครับผม ตอนที่ผมสัมภาษณ์ไม่ผ่านมีพี่ผู้จัดการของ ACADEX โทรมานะครับผมแล้วก็ได้คุยกันเล็กน้อยนะครับผมแล้วเขาก็บอกว่าบอกสิ่งหนึ่งมาแล้วผมก็อยากจะแชร์ให้ทุกคนได้ฟังนะครับผมก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยเตรียมตัวดีๆนะครับผมเพราะว่าปีนี้เป็นปีที่ สถานทูตให้ผ่าน ง่ายมากนะครับผมบอกเลยโคตรง่ายนะครับผมเพราะว่าพี่ผู้จัดการที่โทรมาหาผมนะเขาก็บอกว่าปีนี้มันง่ายมากเลยนะเจอคำถามอะไรหรอนะครับผมนี่ก็เป็นบทสนทนาของผมกับพี่เขานะครับผมแต่ว่าในส่วนตรงนี้เนี่ยผมอยากให้ทุกคนเตรียมตัวไปให้ดีนะครับผมว่าปีนี้เนี่ยเขาให้ผ่านที่ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับผมแล้วก็ ขอให้ทุกคนผ่านสัมภาษณ์วีซ่านะครับผมเตรียมตัวไปดีๆนะครับผมแล้วสำหรับคนที่ผ่านแล้วนะครับผมก็ฝากใช้ชีวิตที่นู่นเผื่อด้วยนะครับผมก็ยังไงก็ตามแต่นะครับผมคลิปนี้นะครับผมก็จะจบลงเพียงเท่านี้นะครับผมรวมถึงซีรีส์ Work and Travel 2024 ด้วยนะครับผม ซีซั่น2นะครับผมคิดว่าน่าจะมาแน่ๆนะครับผมส่วนในรายการอื่นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นนักวิ่งนักบอลพาวิ่งชิปเปอร์พาร์ทไทม์ track ต่างๆนะครับผมรวมถึงมี รายการใหม่อีก 2-3 รายการนะครับผมก็จะผุดขึ้นมาในช่องนี้นะครับผมโดยจะเป็นในส่วนของกีฬาฟุตบอลซะส่วนใหญ่นะโอเคนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับผมก็ ขอให้ทุกคนสอบผ่านสัมภาษณ์วีซ่านะครับบาย